ปะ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  Pixel Piece map ที่หลายคนรอคอยมาอย่างยาวนาน โดยหลายคนขนานนาม map นี้ว่ามันคือ Minecraft ที่เวอร์ชันวันพีชใช่เลยครับผม แต่นี่มันคือ Roblox <laughs> แต่ก่อนอื่นกูซื้อก่อนเลยฮะ มีรถได้ซื้อด้วยฮะคันละพันหกเห็นก็บอกว่ารถคันนี้แรงมาก แล้วก็มี emoji pack ด้วยท่านผู้ชมครับ แล้วเราก็ซื้อไปเลยฮะ คูณสองมัตตลงมัตเตอร์หลีอะไรเนี่ย อันนี้อะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้กูซื้อทุกอย่างเลยนะครับ มันมีที่หาผลด้วยฮะราคา พันเก้าร้อยยี่สิบ Robux เลยอะเพ่ทำไมมันแพงจังว่า map เกมเนี่ย นี่ขนาดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยทุกคน โอเค กูก็จัดไปครับแป๊บเดียวยังไม่ทันได้เล่นฮะ หมดเป็นล้าน Robux แล้วท่านผู้ชม โอเค เข้าเกมกันเลย ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบักร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมี ไอ ดี ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับเข้ามาครั้งแรกมันจะให้เราแต่งตัวละครก่อนเลยนะครับ โอ้โห คิดถึง จี พี โอ เลยฮะ โอเค กูจะแต่งเป็นวัยรุ่น <laughs> วิ่งแมนแล้วกันท่านผู้ชม เรียบร้อยฮะ กูก็แต่งแล้วไม่โคตรเหมือนเลยท่านผู้ชม และตอนนี้ผมก็มาสุ่มเผ่าฮะ เออ ผมอยากได้เผ่ามิงไงห้าเปอร์เซ็นต์เฮ้ย สุ่มแล้วไม่ได้สักที เสีย Robux อีกแล้วท่านผู้ชมครับ โอ้โห หมดตูดออนไลน์เกมนี้กูอยากไม่ได้เล่นเลยเนี่ย กูหมดไปกี่ Robux แล้ว เผ่ามิงจะออกมาลูกเพ่ผมต้องการเผ่ามิงปลาลาปลาเปียโอ้โหออกแต่อะไรไม่รู้ฮะหุมมงหุมเหม็นน่ะ อ้าวได้แล้วมิงโอ้แล้วนี่วัยรุ่นวิ่งแมนแล้วกลายเป็นแมวน้ำนะครับผมเข้ามาใน map ครั้งแรกโอ้โห map มึงสวยจังวะเฮ้ยแบบนี้คอมไม่ระเบิดแล้วเนี่ยคอมแบบคนคนกังๆอะไรเงี้ยเออสงสารเลยฮะแต่แบบดูดีจริงอยากจะเล่นมันขาบอ่ะท่านผู้ชมครับนี่วัยรุ่นเหลี่ยมเตอร์ออนไลน์มาถึงเราก็ต้องซื้อดาบก่อนครับเพื่อประทังชีวิตไม่ใช่มันแดกไม่ได้มันเอาไว้สู้กับคนอื่นแล้วก็อย่าลืมซื้อล็อกโพสด้วยนะฮะก็เกมนี้ให้นึกถึง จี พี โอ นะครับนะหรือว่าแกนพีทออนไลน์นั่นเองนะครับแต่เป็นเวอร์ชันที่เล่นง่ายกว่าเนาะแต่ว่าระบบต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นไอ้วัยรุ่นวิ่งแมนก็ไปรับ quest นะครับมาต่อสู้กับวัยรุ่นเหลี่ยมเตอร์นะครับนะหัวเหลี่ยมกันหมดเลย <laughs> กูเล่น Roblox จริงเหรอเนี่ยเชื่อมันเหมือนกับบานคาบเลยนะผู้ชมมันเหมือนมานคาบมากเลยนะมึงดูดาบดิดาบ <laughs> ดาบยังงอเหมือนมานคาบเป็นพิกเซลเลย <laughs> อันนี้พิกเซล Minecraft หรือเปล่าเนี่ยโอเคเราก็สู้กับมอนไปฮะเห็นก็บอกว่าเราฟาร์มที่นี่จนถึงเลเวลสิบห้าเลยท่านผู้ชมและแน่นอนจริงๆดาบเราก็ควรจะมี skill นะครับแต่ว่ามันต้องไปซื้อ skill เหมือน จี พี โอ และตอนนี้ฮะเราขอฟาร์มแล้วครับผมเลเวลแป๊บเดียวเลเวลห้าแล้วเวอร์นี่เลเวลห้าเลเวลหกแล้วท่านผู้ชมว้าว easy และเหมือนว่าเราจะซื้อรถของสโมกเกอร์มาด้วยท่านผู้ชมครับนี่เลยฮะวัยรุ่นชอปเปอร์สามารถขี่ทั้งบนบนบกและในน้ำได้ฮะดูไอ้จะมาโคตรแรงเลยพี่เฮ้ย อันนี้รถถังหรือเปล่าเนี่ยเวนแล้วมันนั่งได้คนเดียวท่านผู้ชมนะตอนแรกผมจะให้น้องเอ็ดมินเรามานั่งด้วยนะครับเขาจะพาเราไปซื้อผลฮะเกมนี้สามารถซื้อผลปีศาจได้ด้วยท่านผู้ชมนะเออคล้ายๆ Blox Fruits นะฮะแต่ว่ามันจะนั่นแหละครับผมแต่ละวันแต่ละชั่วโมงผลจะไม่เหมือนกันนั่นเองและผมก็ขี่วัยรุ่นเงี้ยๆบิดออนไลน์มาถึงเกาะนี่เลยครับผมมึงดูมันแรงขนาดไหนแรงขนาดที่เกาะยังโหลด map ไม่ทันนะคิดดูแล้วกันนะฮะ รถชอปเปอร์นี่มันโคตรแรงเลย แป๊บเดียวถึงเลย และสถานที่ที่เรามาซื้อผลก็จะอยู่ในถ้ำตรงนี้นะท่านผู้ชมครับมาดูกันว่ามีผลอะไรขายบ้างตอนนี้ฮะนี่จะรีอีกสิบห้านาทีแล้วนะครับเอ้ยผลต่างๆมีเยอะเลยฮะว้าวตรงกลางนี่น่าจะเป็นผลเด็ดแน่นอนครับผมไหนขอดูดิมีผลอะไรบ้างอันนี้ผลล่องหนแน่นอนส่วนตรงนี้เหมือนจะคล้ายๆผลสปริงฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้เอ่ออะไรวะเนี่ยเฮ้ยผลระเบิดนะท่านผู้ชมสามารถคลิกดูได้ดีกว่าเฮ้ยสามารถซื้อด้วย Robux ได้ด้วยฮะ สปินตึงๆแต่มันตั้งอีกตั้งสิบห้านาทีฮะกว่าที่ผลปีศาจมันจะรีนะครับก็มาฟาร์มเวลกันก่อนฮะตอนนี้เราเลเวลสิบกว่าแล้วนะครับมาฟาร์มกับบอสที่นี่กันดีกว่าฮะอยากรู้ว่าไอ้โมฮอกนี่มันตึงกันขนาดไหนอะวัยรุ่นโมฮอกโอ้โหมันกระทืบพื้นได้ด้วยท่านผู้ชมโมฮอกนี่มันโหดจังวะเฮ้ยฟันก็ไม่เข้าด้วยเฮ้ยนี่กูอัพ stat ดาบแล้วเนี่ยบ้าเกินไปหรือเปล่าดูดิมันทุบกูทีนี่ครึ่งหลอดเลยพี่ชาย <laughs> วัยรุ่นโมฮอกนี่มันโหดจริงๆวัยรุ่นเก๊สู้ไม่ได้เลยวัยรุ่นวิ่งแมนตุ้มตายโหงเลยกูสรุปแล้วนะครับผมไม่สามารถสู้กับวัยรุ่นโมฮอกได้เลยนะฮะพยายามสู้มาหลายรอบแล้วนะครับนะมันโหดเกินนะครับตัวเนี้ยทุบกูทีนะเป็นดาว TikTok เลยและระหว่างที่ผมฟาร์มอยู่ดีฮะผลปีศาจในเซิร์ฟนี้ก็เกิดเฉยเลยครับผมก็ได้เวลาแล้วครับผมที่วัยรุ่นวิ่งแมนของเราจะขี่ chopper ไปหาผลปีศาจตอนนี้นะฮะมอนไล่ตามกูจะกระทืบกูอยู่เดจาวูจัสติมาอินมาโฟมาแล้วครับผม <laughs> แม่งเรือกูโคตรเร็วเลย แม่งรถถังเปรตอะไรมาเร็วได้ขนาดนี้ท่านผู้ชมมึงดูดิแป๊บเดียวถึงเกาะนี้เลยอ่ะโอเคเราต้องหาทางขึ้นก่อนไหนทางขึ้นวะเนี่ยมันขึ้นได้ไหมเนี่ยไต่ถังได้หรือเปล่าวะคันเนี่ยและเกมเกมนี้โคตรเด็ดเลยท่านผู้ชมครับนี่เลยผลปีศาจก็จะ drop อยู่ตรงนี้อ่ะอ้าวโหยซาปินครับผมเป็นไงละมึง <laughs> แม่งทรงอย่างกี้และแน่นอนครับไอ้วัยรุ่นวิ่งแมนเราก็ลองกินผลสปินนี่ดูฮะมึงดูแล้วกันครับผมหมุนอย่างกับโดเรมอนนะ <laughs> ขับเติมไม้ไผ่ ว้าวสุดยอดเลยโอเคและตอนนี้ผลปีศาจนะฮะน่าจะรีแล้วที่ร้านค้าเดี๋ยวเราจะวิ่งไปดูกันดีกว่าครับผมว่ามีผลอะไรขายมาอย่างกับความเร็วแสงเนื่องจากว่ารถกูแรงเหลือเกินนะพี่น้องชาวไทยและผลที่ขายคือผลน้ำแข็งด้วยนะผู้ชมครับและนี่ผลคายคายผลร้องไห้คืออะไรวะเออกูงงเหมือนกันนะผู้ชมเออ งงเลยนี่อันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้โห ไม่เอาไม่ซื้อผลกระจอกนะครับดูโอ้โหซับวงซาปินนะฮะอะไรก็โอ้ลองหนนะครับนี่เลยต้องผลนี้ฮะผลไอไอซ์นะครับหรือว่าผลน้ำแข็งนั่นเองราคา สามพัน Robux ฮะถ้าราคาเงินก็ ห้าหมื่น นะครับก็รอได้เลยนะฮะก็เกมนี้จะ restock ทุกสี่ชั่วโมงนี่ใช่ไหมโอ้โหโคตรนานเลยเพ่เท่านี้การฟาร์มก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับไอ้เกเรซินกับไอ้รุ่นเกือกแมนและท่านผู้ชมครับดูดิ <laughs> มันต่อยกูไม่เข้าเพราะกูเป็นโลเกียไอ้ยาลังกูเลยดู skill ฮะเรามี skill Z ด้วยนี่เป็นไงนกอีแรงครับผมนะพุ่งไปชนหน้าแหกแหวกนรก <laughs> โคตรเท่และตอนอัพ stat หรือว่าอัพเวลของเกมนี้แม่งมันจะมีท่าดีใจด้วยนะ <laughs> โคตรเวอร์เลยเกมเนี่ยนะครับภาพสวยมากนะครับเออแบบนี้ผมก็ฟาร์มง่ายยาวๆเลยครับผมเออวันนี้อยากได้สักแบบเวลเจ็ดสิบอะไรเงี้ยแต่เมื่อผมมีผลปีศาจก็เลยไปห้าวกับไอ้วัยรุ่นโมฮอคครับผมแต่วัยรุ่นโมฮอคนั้นมันไม่สนนะฮะว่ามึงจะมีผลปีศาจหรือไม่มีเพราะมันพร้อมจะเซ็ตหยอกคุณได้ตลอดเวลาและตอนนี้ผมก็ฟาร์มจะถึงเลเวลสิบห้าแล้วก็ย้ายเกาะมาที่เชลทาวน์แล้วท่านผู้ชมครับอะไรกูเสกรถถังกูมาทำไมเนี่ย และนี่ฮะการ set spawn ของเกมนี้นกก็จะโยกหัวโชว์ออนไลน์หนึ่งทีนะครับเราก็รับ quest ได้เลยฮะไปถล่มกับวัยรุ่นฝึกหัดนะครับที่จากจะเป็นทหารเรือแถวนี้เฮ้ยกูเจอไอโชว์สปีดด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยหน้าตาโคตรเหมือนเลย และตอนนี้นะครับวัยรุ่นวิ่งแมนของเรานะฮะเลเวลยี่สิบกว่าแล้วท่านผู้ชมครับและเขามี skill X แล้วด้วยฮะบอกได้คำเดียวว่าโคตรแรงเลยนะครับมีผลปีศาจใช้เนี่ยดูดี <laughs> เป็นไงล่ะเอาหอกมาปักได้ด้วยเออโคตรตึงเป็นไงตบตายหมดเลยมอนก็ตีเราไม่เข้าเราก็ลากมอนโชว์ไปหนึ่งทีเออบอกแล้วฮะ skill แรงจัดนะครับและ map ก็สวยด้วยเออ map ดีจังวะเออแบบนี้อาจจะต้องเล่นยาวๆอะดูทรงเออใครอยากเห็นแบบเล่นยาวๆก็บอกกันได้ตอนนี้ฮะเข้าสู่เลเวลสามสิบกว่าแล้วใช่ไหมเนี่ยต่อไปก็มารับ quest กับพวกด้านบนครับผมวัยรุ่นด้านบนเนี่ยก็จะพาดาบนะท่านผู้ชมนะตอนแรกกูกลัวมากเลยว่าดาบมันจะเคลือบฮาคิหรือเปล่าแต่พอมาให้มันฟันดูเล่นๆดูนะครับสรุปแล้ว ตีกูไม่เข้าแบบนี้ก็ easy สิครับน้องชายแบบนี้ก็ลากมอนโชว์ไปเลยหนึ่งทีครับนี่มามารวมตัวกันเลยน้องแล้วก็สับไปหนึ่งทีนะแล้วก็ตบตบตบนะครับ ง่ายจังเลยครับปี้นี่เอาไปเลยครับปี้แล้วก็ถล่มบวปะปับแหละแล้วเรียบร้อยตายหงหมดเลยและระหว่างฟาร์มอยู่ดีผมก็ไปเจอคนที่เขาก็ตีกับวัยรุ่นด้านหน้าอยู่นะครับผมน่าเป็นยามเฝ้าประตูนะครับกูก็เลย <laughs> งั้นขอตีหน่อยละกันครับพี่ใช้ skill ไปเลยป้างเข้าไปฮะแล้วเราก็ได้หมวกมาด้วยครับผมเฮ้ยได้หมวกมันมาด้วยฮะใส่ไงวะเนี่ยน้องทีมงานก็บอกว่าพี่ไปร้านตัดผมเลยครับนะถึงจะใส่หมวกได้โอ้โหขนาดใส่หมวกกูต้องมาร้านตัดผมเลยเหรอและ skill กูก็ bug แดกด้วยท่านผู้ชมครับหยุดไม่อยู่ฮะสงสัยแรงเกินครับผม <laughs> กด E ตรงนี้ฮะสามารถใส่หมวกได้นะครับแล้วก็ตกแต่งเสื้อผงเสื้อผ้าได้ว้าวอย่างนี้นี่เองนะกด E ไปแล้วก็กดใส่หมวกได้เลยแค่นี้เองเหรอโอ้ easy ขนาดใส่หมวกกูต้องมาร้านตัดผมกูจะบ้าและตอนนี้เซิร์ฟนี้ผลเกิดอีกแล้วครับผมแน่นอนม้าเร็วอย่างโลก็ต้องมาครับผมนะรถแรงแซงทางโค้งแหกโค้งแหวกนรกลงคูนะครับต้องมาหาผลที่นี่แน่นอนครับผมแต่ไม่ทันจะได้หาไอ้บ่าวเสื้อเขียวก็ขโมยผลกูไปซะแล้วท่านผู้ชมครับเห็นเขาบอกว่าได้ผลซื้อเกีย ผลล่องหนนั่นเองและที่นี่เราเจอคูโรด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยนี่มันหมู่บ้านจายานี่หว่าเอ้าเฮ้ยคูโรใจเย็นมันก็ฆ่ากูตายครับผมใช่แล้วตอนนี้ผมเลเวลสามสิบกว่าแล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่เกาะของบาร์กี้นั่นเองฮะเออนะครับมาจัดการกับวัยรุ่นตัวตลกหน่อยรักกันนะฮะรับ quest กันเลยนะครับนี่ <laughs> เหมือนเดิมฮะรถกูเบรกไม่ค่อยอยู่ครับผม <laughs> รถมันแรงครับโทษทีเราก็ฟาร์มที่นี่ยาวๆเลยครับผมเห็นเขาบอกว่าฟาร์มที่นี่จนถึงเลเวลเจ็ดสิบกว่าเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้ยน่าจะจบที่เกาะนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวก็ฟาร์มไปก่อนแล้วกันแต่ฟาร์มง่ายครับผมแล้วมันเป็นโลเกียไงมันพาดาบ cutlass โง่ๆแต่ดาบ cutlass ของเกมนี้มันโคตรเท่เลยดูดิโอ้โคตรตึง <laughs> และที่นี่ก็มีบอสด้วยท่านผู้ชมผมจำได้ว่าไอ้บอสตัวนี้มันขี่อ่าเขาเรียกอะไรจักรยานล้อเดียวนี่หว่าสมัยก่อนเนี่ยเคยดูอยู่วันพีซตอนแรกๆอ่ะเออแต่นี่นะครับผมมันฆ่ากูตายนั่นแหละฮะแม่งบอสเกมนี้แม่งเทพทุกตัวเลยผมก็ลุมยำกับน้องทีมงานเราอยู่ประมาณแปดวันครับท่านผู้ชมครับเราก็ฆ่าบอสตัวนี้ตายแถม drop ดาบด้วยท่านผู้ชมโคตรเท่ไหนขอเชยชมหน่อยดิโอ้ยดาบโอ้ระดับ common อย่างนั้นแหละโอ้ยเท่เนี่ยเข้ากับชุดวิ่งแมนกูพอดีเลยสีน้ำเงิน โคตรตึงโคตรอันตะลุยและตอนนี้ผมก็เวลหกสิบกว่าแล้วนะผู้ชมครับเรารวบรวมน้องทีมงานของเราทั้งหมดนะครับไปจัดการบาร์กี้นั่นเองนะผู้ชมเฮ้ย บอสมันโหดขนาดนั้นเลยหรือว่าบาร์กี้นะกูมีผลปีศาจจะกลัวอะไรรับ quest กันก่อนนะท่านผู้ชมครับและเราก็เข้าไปสู่ปราสาทของมันแล้วเจอกับบาร์กี้แล้วท่านผู้ชมครับนี่ตัวใหญ่เบิ่มเลยเราก็จัดเลยละกันไม่พูดมาทำเพลงฮะ มันก็ใช้ท่า festival ใส่กูครับผมโอ้ damage โคตรแรงเลยพี่โอ้และน้องทีมงานนะฮะแต่ละคนนะครับแม่งใช้อะไรกันบ้างวะเนี่ยโอ้แบ็คลงแบ็คเล็กนะฮะมากันตุมเลยนะครับและพวกนี้เลเวลโคตรสูงเลยเป็นร้อยกันหมดแล้วนะครับกูยังเลเวลหกสิบกว่าอยู่เลยท่านผู้ชมฟาร์มกันเร็วจังวะแต่แน่นอนครับผมว่าไม่คณามือของวัยรุ่นแก๊งนี้หรอกนะฮะเออโจรสลัดนะครับวัยรุ่นตัวตึงพวกนี้ <laughs> แน่นอนแป๊บเดียวนะครับไอ้บากี้ตัวนี้ก็จะตายแล้วนะครับเหมือนมันจะ drop ผ้าคลุมไว้ด้วยนะและระหว่างฟาร์มอยู่ดีๆฮะผลปีศาจก็เกิดอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับก็ถึงเวลาวัยรุ่นเคอรี่วิ่งแมนของกูนั้นออกโรงอีกแล้วฮะรถถังออนไลน์กูมาแล้วครับผมไปนะครับต้องไปเอาผลให้พวกนี้นะฮะแล้วก็มาดูกันด้วยว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับมาดูกันดิว่าสักครั้งในชีวิตเราจะได้แบบผลโลเกียอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้โลเกียมีผลน้ำแข็งกับผลไฟนะที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับเออได้ข่าวอนาคตน่าจะมีพวกผลฟีนงฟีนิกอะไรพวกนี้ด้วยนะแม่งน่าสนใจมากๆเลยเกมนี้น่าจะยาวๆว่าท่านผู้ชมและสิ่งที่กูได้คือลูกระเบิดนะท่านผู้ชมครับใช่แล้วผลระเบิดตึงๆนั่นเองว้าวแซ่บหลายแซ่บหลายเอาไปกินเลยซอยจุอะไรวะเนี่ยแป๊บเดียวกูฟาร์มจนถึงเลเวลเจ็ดสิบเก้าแล้วท่านผู้ชมครับแล้วนี้เราได้ skill C แล้วด้วยฮะเป็น Ice Hammer นะครับท่านผู้ชมสามารถเสกค้อนออกมาทุบหัวได้นะฮะโคตรตึงเลยผลน้ำแข็งอะไรกันวะเนี่ย มันเจ๋งขนาดนั้นเชียวเลยเอาตบบากี้หัวโยกเลยฮะเมื่อกี้โคตรตึงขออีกรอบพี่ขอขอผมได้ใช้อีกรอบหวดเข้าไปนี่มันไงตัวลอยเลยหมายถึงกูเนี่ยครับลอยเลยครับผมจะตายแล้วแต่สุดท้ายเราก็จัดการบากี้ตัวนี้ได้แบบสบายสบายสไตล์ทิวลิปนะฮะก่อนจบคลิปกันเดี๋ยวเราจะไปตีโมแกนกันด้วยฮะพอดีว่ากูอยากจะไปช่วยโซโลสักหน่อยมุ่งหน้ามาที่เกาะเชลทาวมาถึงกูก็ถล่มเลยละกันครับผมนะน้องทีมงานกูรอสกรรมบอลอยู่แล้วครับผมมาดูกันว่าเราจะช่วยโซโลได้หรือเปล่าครับผมกูเห็นโดนจับมาแปดวันแล้วฮะยังไม่ได้แดกก๋วยเตี๋ยวแดกข้าวแดกเปรตอะไรเลยครับผมเราก็จัดเลยฮะ แน่นอนเกมนี้นะครับถ้าเราทำ damage ไม่ถึงเราก็จะไม่ได้ของอะไรเลยนะซึ่งแน่นอนครับผมว่ารอบนี้เราไม่ได้อะไรเลยครับผมไม่มีใครได้อะไรเลยเนื่องจากไม่มีใครทำ damage ถึงสักคน กูก็งงเหมือนกันเราเรามากันเยอะเกินใช่ไหมเนี่ยนะฮะเราก็กระทืบมันเลยเรียบร้อยครับผมตายนะฮะเออสำหรับ part แรกของเราขออยู่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะท่านผู้ชมครับยังมีปริศนาอีกมากมายฮะไม่ว่าจะเป็นการทำฮาคีการทำนู่นทำนี่นะครับเจอกันใหม่ part หน้าละกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยไปละ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป